ชั่วโมงนี้เรามาดู Array สอง มิตินะครับ Array หนึ่ง มิติเราเขียนโปรแกรมไปแล้วสัปดาห์ก่อนนะครับ สัปดาห์นี้เรามาดู Array สอง มิติ นะครับ ก่อนที่จะขึ้น เนื้อหา Array สอง มิติ เราไปทบทวน Array หนึ่ง มิติดูก่อนนะครับ ว่าเดิมทีเนี่ย Array ก็จะมีโครงสร้างเป็นตารางนะครับ ถ้า หนึ่ง มิติเราให้ตัววิ่งเป็นตัว i ใช่ไหมครับ เดิมทีแต่ i ตำแหน่งที่ ศูนย์ i ตำแหน่งที่ หนึ่ง i ตำแหน่งที่ สอง i ตำแหน่งที่ สาม i ตำแหน่งที่ สี่ และ i ตำแหน่งที่ ห้า อันนี้คือ array หนึ่ง มิตินะครับ ขนาด หก ตำแหน่ง ทำไมถึง หก ตำแหน่งนะครับ ก็ ก็คือ digit แรกมันไม่ มันไม่เริ่มนับที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ digit แรกจะเริ่ม นับตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ จนถึงตำแหน่งที่ หก ก็คือตำแหน่งที่ห้านะครับ อ่ะ คราวนี้ถ้าเป็น สอง มิตินะครับ ถ้าเป็น สอง มิติโครงสร้างของเขาก็จะเป็น เหมือนตารางที่มี สอง คอลัมน์ นะครับ ก็ ถ้าเป็น สอง มิติก็จะเป็นแบบนี้ นะ แล้วก็จะมีตัววิ่งในมิติที่ สอง ด้วยนะครับ ก็คือครูให้ชื่อ ตัว running ของ คอลัมน์ที่ สอง เป็นตัว J นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ ศูนย์ ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า ของคอลัมน์ J เหมือนกัน แต่ว่าในเมื่อมันมี สอง มิตินะครับ ก็จะมีแกน x แกน y นะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็น คอลัมน์ที่ ศูนย์ ตำแหน่งที่ ศูนย์ นะครับ ตอนนี้คอลัมน์ที่ ศูนย์ ตำแหน่งที่ หนึ่ง คอลัมน์ที่ ศูนย์ ตำแหน่งที่ สอง นะครับ คอลัมน์ที่ ศูนย์ ตำแหน่งที่ สาม อันนี้ก็คอลัมน์ที่ ศูนย์ ตำแหน่งที่ สี่ ท้ายก็คอลัมน์ที่ ศูนย์ ตำแหน่งที่ ห้า นะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็น คอลัมน์ที่ สอง ไม่ใช่ คอลัมน์ที่ หนึ่ง ก็เราเริ่มนับศูนย์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นคอลัมน์ที่ หนึ่ง ตำแหน่งที่ ศูนย์ แล้วก็ คอลัมน์ที่ หนึ่ง ตำแหน่งที่ หนึ่ง คอลัมน์ที่ หนึ่ง ตำแหน่งที่ สอง สาม ก็คอลัมน์ที่ หนึ่ง ตำแหน่งที่ สี่ อันนี้คือ เลขตำแหน่งอ้างอิงนะครับ คือถ้าเรากลัวว่าเราจะงงให้เรามองว่า คอลัมน์ คือหลักข้างหน้านะครับ คอลัมน์ที่ศูนย์ก็คือศูนย์ข้างหน้าคอลัมน์ที่หนึ่งก็คือหนึ่งข้างหน้านะครับส่วนแถวแถวที่ศูนย์ก็ก็คือศูนย์แถวตัวตัวเลขที่สองนะครับก็จะเป็นแถว แล้วก็อันนี้แถวที่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งอยู่ข้างหลังอันนี้แถวที่สองก็จะเป็นสองอยู่ข้างหลังนะครับ ย้ำอีกทีนะครับตัวเลขที่ระบุตำแหน่งเนี่ย เขาไม่ได้เริ่มนับที่หนึ่งนะครับเขาเริ่มนับที่ศูนย์ อ่ะคราวนี้พอเราทราบโครงสร้างภายในของ array สองมิตินะครับเวลาเราจะเขียนวนลูปนะไม่ว่าจะเป็น loop for loop while หรือ loop do while นะครับเพื่อที่จะเอาข้อมูลเข้าไปเก็บในตำแหน่ง array ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับในแต่แต่ละ array ช่อง array ศูนย์ ศูนย์อย่างเงี้ย array หนึ่ง สามอย่างเงี้ยนะครับเราจะเอาข้อมูลเข้าไปเก็บในช่อง array พวกเนี้ยเวลาจะเอาเข้าไปเก็บเอาเข้าไปเก็บต้องระบุตำแหน่งนะครับคราวนี้การระบุตำแหน่งเนี่ยครูจะใช้ i กับ j เป็นตัวชี้นะครับ i เป็นตัวชี้ในคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ j เป็นตัวชี้ในคอลัมน์ที่สองนะครับนั่นก็คือคอลัมน์ที่ศูนย์กับคอลัมน์ที่หนึ่งนั่นแหละนะครับอ่ะคราวนี้เราไปดูการเขียน โปรแกรม New file ก็จะคล้ายๆกันกับ array หนึ่งมิตินะครับ คล้ายกันแต่ว่าจะมีตัววิ่งสองตัวนะครับก็คือ วิ่งสองรอบ รอบนอกกับรอบในนะครับรอบนอกเนี่ยให้เป็น คอลัมน์ที่ที่หนึ่งที่ศูนย์นะครับส่วนรอบในก็จะเป็นคอลัมน์ที่สองก็คือ คอลัมน์ที่หนึ่งนั่นแหละนะครับ จะยังไงดีพวกเราถึงจะไม่งง แล้วก็ con io h แล้วก็ n อันนี้ประกาศตัวแปรนะครับตัวแปรที่เราจะประกาศนะครับครูจะใช้เป็น integer นะครับ i กับ j อันนี้เป็นตัววิ่งนะครับเป็นดัชนีเป็นตัววิ่งนะเป็น index ในการวิ่งคอลัมน์ที่หนึ่งกับคอลัมน์ที่สองนะครับ ส่วนตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งนะครับก็คือตัวแปร array นะครับอันนี้ครูให้เป็น n นะตำแหน่งสอง นะครับแล้วก็ สองคูณหกนะครับ array สองมิติสองคูณหก เป็น integer เหมือนกัน เป็นจำนวนเต็มเหมือนกัน ทำไมถึงเป็นสองทำไมถึงเป็นหกนะครับ ก็คือ จำนวนนะครับจำนวนตรงนี้ไม่ใช่ตัวเลขระบุตำแหน่งนะครับ เป็นจำนวน จำนวนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตำแหน่งนะครับหกแถว ส่วน สอง ข้างหน้าก็คือ สอง คอลัมน์ อันนี้คอลัมน์ที่ หนึ่ง อันนี้คอลัมน์ที่สอง นะครับ เป็นสองคูณหก อ่าคราวนี้พอ เราประกาศตัวแปรเสร็จแล้ว จริงๆ ตัวแปร array ตรงนี้เราจะเอาขึ้นไปต่อตัวแปรด้านบนก็ได้นะครับ แต่ครูกลัวจะงงก็เลยแยกออกมานะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการประกาศตัวแปรจะต้องแยก ตัวแปรละนะครับ แยกแยกเป็นตัวแปรละ เวลาจะประกาศตัวแปร i เป็น int ก็ต้อง int i แล้วก็จบเลย นะครับ ถ้าจะประกาศตัว j เป็นตัวแปร int อีกก็ int j บรรทัดที่สอง นะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้ก็ทำได้นะครับ ไม่ไม่ผิดเป็นความยืดหยุ่นของภาษา C คราวนี้พอเราประกาศตัวแปร เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ไป เขียน loop นะครับ loop วนเข้าไปจัดการข้อมูลใน array นะครับ ซึ่งก็คือการเอาข้อมูลเข้าไปจัดเก็บในใน array นะครับครูจะใช้ loop for for i อ่ะก่อนอื่นนะครับ เราต้องเริ่มตั้งต้นค่า init ก่อน i เท่ากับ เท่ากับศูนย์ นะครับ j ก็ เท่ากับศูนย์ เสร็จแล้วก็กำหนดค่าพารามิเตอร์ใน เงื่อนไขในคำสั่ง for นะครับ for เท่ากับศูนย์เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เงื่อนไข i น้อยกว่า น้อยกว่า ถ้า i น้อยกว่าสอง แล้วก็ i บวกบวก increment นะครับ การเพิ่มค่า ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้เขาทำอะไรนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงเราก็ให้วนในวงในอีกรอบนะครับ ก็คือ for j เท่ากับศูนย์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ j น้อยกว่าหก แล้วก็ j บวกบวก เป็นการเพิ่มค่าตัววิ่งรอบรอบวงในนะครับ รอบคอลัมน์ที่สองนะครับ เสร็จแล้วก็ เปิดปีกา ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะก็ให้เก็บ ข้อมูลเข้าไปในตำแหน่ง array เรียงนะครับ เรียงตาม เรียงตามคอลัมน์ก่อนนะครับกรอกลงไปในช่องคอลัมน์แล้วก็ ขยับคอลัมน์ที่สองนำไปคอลัมน์แรกก่อน แล้วก็ค่อยเก็บในคอลัมน์ที่สองต่อ ก็ print f แล้วก็บอกให้ input data อันนี้เป็น text label นะครับ เสร็จแล้วก็เขียนคำสั่งเก็บเข้าไปไว้ในตัวแปร n ที่เป็น array สองมิติขนาดสองคูณหกนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ d แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร n i แล้วก็ j เก็บต้องใส่ ampersand ด้วยนะครับ แล้วก็จบด้วย semicolon อ่ะ แค่นี้นะครับ ส่วนการเพิ่มค่า loop for เพิ่มค่าให้ในพารามิเตอร์ตัวที่ สาม แล้ว โอเค คราวนี้ก็ไปลองอ่า compile ดูนะครับ save ก่อนนะครับ ไฟล์แล้วเลือก save แล้วก็ test ห้าสี่ศูนย์สองแล้วก็ save คราวนี้ก็ลอง compile ดู อ่ะ ลืมครูลืมคืน return save ก่อน แล้วก็ compile มีไหมไม่มี โอเค run ได้เลยแล้วก็จะให้ใส่ input data อ่าครูลืม มันต้องระบุตำแหน่งด้วยนะครับ ในในในส่วนของการกรอกข้อมูลเข้าไปเนี่ย ต้องระบุว่าตำแหน่งที่กรอกข้อมูลเข้าไปคือตำแหน่งไหน อ่ะ ปิดก่อนนะครับ ตรงนี้ input data ตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าตำแหน่ง array ที่เท่าไหร่ อ่า ก็คือตำแหน่ง array n เปอร์เซ็นต์ d กับ เปอร์เซ็นต์ d อันนี้ j ข้างหลังก็ i กับ j แล้วค่อยใส่ช่องให้เขากรอกข้างหลัง โอเค เสร็จแล้วก็ save ลอง compile ดูใหม่ครับ แล้วก็ลอง run ดู อืมตรงนี้ก็จะบอกตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ เราจะใส่อะไรนะครับ สมมติครูใส่ ห้า enter ตำแหน่งที่อยู่ข้างล่างนะครับ คอลัมน์ คอลัมน์แรก คอลัมน์แรกตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งในบรรทัดที่สอง ในแถวที่สองนะครับ ใส่ตัวเลขเข้าไป ทีนี้ครูใส่สุ่มนะครับตัวเลขเดา อ่ะตอนนี้พอหมดคอลัมน์หมดคอลัมน์แรก ตำแหน่งคอลัมน์แรกคือศูนย์ ห้าใช่ไหมครับตรงนี้ อ่าตรงนี้คือตำแหน่งที่ศูนย์ ห้าพอหมดตรงนี้มันก็จะขึ้นมาตำแหน่งแรกของ ของแถวของคอลัมน์ที่สองนะครับ enter ปั๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาข้างบนแล้วก็ใส่ตัวเลขเลย ตัวเลขซ้ำกันได้นะครับ หรือมากกว่านี้ก็ได้อ่ะคราวนี้ตำแหน่งนี้ สุดท้ายของคอลัมน์ที่สองมันก็จะจบนะครับ enter ปั๊บหมดแล้ว แสดงว่าตอนนี้เราเก็บข้อมูลเข้าไปในช่อง array ครบแล้วทั้ง ทั้งสิบช่องเออทั้งสิบสองช่องนะครับสิบสองช่องเรา เอาข้อมูลเข้าไปเก็บเสร็จแล้ว อ่ะคราวนี้ การเอาข้อมูลเข้าไปเก็บเราใช้ loop for นะครับ ถ้าเราจะแสดงผลข้อมูลออกมานะครับเราจะใช้ loop for loop while หรือ loop do while ก็ได้นะครับถ้าจำเป็นจะต้องแสดงผลนะครับอ่ะคราวนี้ อ่า ตอนนี้ loop for สอง loop ซ้อนนะครับเป็นการนำข้อมูลเข้าไปจัดเก็บในใน array แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรา จะเอาข้อมูลออกนะครับก็ต้องใช้ loop for เหมือนกัน อ่าใช้ loop for อันนี้ครูใส่คอมเมนต์ด้านบน อันนี้คือ input data to array คราวนี้ถัดจากนี้ก็ output data ก็คือแสดงผลข้อมูลใน array ออกมานะครับ ใช้ loop for เหมือนกัน ครูให้ค่าเริ่มต้นใหม่นะครับ <coughs> i เท่ากับศูนย์ j เท่ากับ ศูนย์ให้ค่าเริ่มต้นใหม่นะครับก่อนที่จะเข้า loop เสร็จแล้วก็ i เท่ากับ พารามิเตอร์ที่พารามิเตอร์แรกนะครับ i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่า สอง ก็ i บวกบวก เสร็จแล้วก็ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับกำหนด loop ข้างในนะครับ j เท่ากับ ศูนย์ i j น้อยกว่าหก แล้วก็ j บวกบวก คราวนี้ เราจะแสดงผลข้อมูลนะครับตรงนี้ครูจะใส่เป็น text label ก็คือ data in อันนี้ต้องบอกว่าตำแหน่ง ข้อมูลที่ในตำแหน่งไหนแล้วก็ดึงมันออกมานะครับ data in ตำแหน่ง i เปอร์เซ็นต์ d อ่าตรงนี้เปอร์เซ็นต์ d ตำแหน่งคือ i กับ j นะครับ เสร็จแล้วเอาค่าข้อมูลออกมาเท่ากับเปอร์เซ็นต์ d ตัวเปอร์เซ็นต์ d ตัวที่สามเนี่ย จะเป็นเปอร์เซ็นต์ d ของตัวแปร array นะครับที่เราวนลูปเข้าไปจัดเก็บแต่ตอนนี้เราออกมาแสดงผลนะครับก็คือตัวแปร array ตำแหน่งที่ i j คราวนี้ถ้าจะให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ก็ต้องใส่ backslash ข้างหลัง หลายคนไปใส่ backslash หลังหลังส่วนของตัวแปรตรงนี้ อันนี้คือไม่ไม่ถูกนะครับ เวลาเรา run เวลาเรา compile มันจะฟ้อง error ลอง save แล้วก็ลอง compile โอเค ไม่มี error ก็ run โปรแกรมได้ อ่า มันก็จะให้ loop แรกนะครับ loop ของการ input data loop นี้นะครับ loop เนี่ย ก็คือวน loop เพื่อที่จะจัดเก็บข้อมูลเข้าไปใน array นะครับ อ่ะครูจะใส่เป็น หนึ่ง เรียงเลยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า และ หก อันนี้ในคอลัมน์แรกนะครับ คอลัมน์ที่ศูนย์นะครับ ก็ enter ป๊อก อ่ะต่อไปมันจะขึ้นเป็นคอลัมน์ที่สองนะครับ คอลัมน์ที่ที่หนึ่งนะครับ แต่เป็นคอลัมน์ที่สองของ array นะครับ ครูจะใส่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง อ่ะตรงนี้ก็จะมีตัวเลขเรียงในช่องคอลัมน์ที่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 สองนะครับ คอลัมน์ถัดไปก็คือ เจ็ดถึง สิบสอง นะครับ พอพอเรา enter ปุ๊บอ่ามันก็จะหลุดออกจาก loop นี้นะครับ แล้วก็มาที่ loop แสดงข้อมูลคือ output data ก็คือ loop นี้นะครับ มันก็จะเอาข้อมูลในช่องออกมาแสดงผลอ่าลอง enter ดูนะครับนะครับ ตัวเลขที่อยู่ในช่องก็จะเท่ากันกับตอนที่เรา input เข้าไป เรา input ค่าไหนเข้าไป ค่านั้นก็จะออกมานะครับ อันนี้เป็นการแสดงว่าเป็นการแสดงผลบอกอบอกให้รู้ว่าเราเก็บข้อมูลเข้าไปถูกต้องนะครับอ่ะอันนี้คือ array สอง มิตินะครับ ซึ่งเราใช้ loop for ทั้งหมดอยู่ สี่ สี่ loop นะครับสอง loop แรกเป็นตัว input data นะครับ ก็คือนำข้อมูลเข้าไปจัดเก็บใน array ส่วนสอง loop for สอง loop นี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงผลข้อมูลใน array ออกมานะครับสำหรับเวิร์กช็อปนี้ก็มีแค่นี้ ต่อไปก็ไปดู loop while และ loop do while นะครับ ในในคลิปต่อไป